ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 เผยผลการจับกุมเครือข่ายพนันออนไลน์โดยเข้าตรวจค้น 8 จุดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา 4 จุดและจังหวัดปทุมธานี 4 จุดยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รถยนต์และทรัพย์สินจำนวนมากตรวจพบมีเงินหมุนเวียนกว่า 100 ล้านบาทเตรียมออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้อง 15 คนมาดำเนินคดี หมอกควันปกคลุมพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นบริเวณกว้างและเพิ่มปริมาณมากขึ้นสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายตรวจวัดคุณภาพอากาศพบค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 สูงเกินค่ามาตรฐาน 62 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ กลุ่มผู้ประท้วงชาวเมียนมาในเมืองมันดาเลและเมืองทวายเริ่มออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการรัฐประหารตามท้องถนนขณะที่ทูตพิเศษ UN ที่ดูแลกิจการในเมียนมาเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติออกมาตรการเด็ดขาดกดดันกองทัพเมียนมาให้ยุติการรัฐประหารคืนประชาธิปไตยให้ประชาชน